บนโลกใบนี้นะครับมีชีวิตของคนไม่กี่คนหรอกครับ ที่จะสามารถสร้างแรงบันดาลใจ แล้วก็เปลี่ยนแปลงโลกได้มากเท่ากับเธอคนนี้ มารีคูรี ชีวิตของเธอเต็มไปด้วยความท้าทายนะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ส่องสว่างด้วยความมุ่งมั่นที่ไม่เคยมอดดับเลย วันนี้เราจะลองย้อนกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเธอกัน ไปดูบทแรกของเรื่องราวที่กลายมาเป็นตำนานบทนี้กันครับ เธอกล่าวไว้นะครับว่า ในชีวิตนี้ไม่มีอะไรที่น่ากลัว มีแต่สิ่งที่ต้องทำความเข้าใจ นี่มันไม่ใช่แค่คำคมสวยๆนะครับ แต่มันคือปรัชญาที่ขับเคลื่อนชีวิตของเธอจริง ๆ เลย ในโลกที่แบบเต็มไปด้วยอุปสรรคและความไม่รู้เนี่ย เธอเชื่อว่าแสงสว่างของความเข้าใจนี่แหละ คืออาวุธที่ทรงพลังที่สุดเลย ที่จะมาขจัดความกลัวออกไปได้ และไอ้หลักการนี้นี่เองครับที่นำทางเธอไปในทุกๆย่างก้าวของชีวิต เอาละครับ เรื่องราวของเธอเนี่ยเริ่มต้นที่กรุงวอร์ซอประเทศโปแลนด์ ในช่วงเวลาที่ต้องบอกว่าดินแดนแถบนั้นเนี่ยกำลังอยู่ภายใต้ความท้าทายทางการเมืองอย่างหนักเลย และท่ามกลางความไม่แน่นอนเหล่านั้นเองครับ เด็กหญิงคนหนึ่งก็ได้ลืมตาขึ้นมาดูโลก พร้อมกับความฝันที่มันยิ่งใหญ่เกินกว่าที่ใครจะคาดคิดได้เลย ก่อนที่ชื่อมารีกูรีจะดังก้องไปทั่วโลกนะครับ เธอคือเด็กหญิงคนนี้ มาเรีย ซาลอมาอาสกัวดอฟสกา เป็นเด็กสาวชาวโปแลนด์ที่ฉายแววความฉลาดและความมุ่งมั่นออกมาเกินวัยไปมากเลยครับ ซึ่งรากเหง้าแล้วก็จิตวิญญาณความเป็นโปแลนด์ของเธอนี่แหละครับ ที่กลายมาเป็นส่วนสำคัญมากๆ ในการหล่อหลอมตัวตนของเธอไปตลอดทั้งชีวิตเลย ชีวิตในวัยเด็กของเธอเนี่ยต้องบอกว่าไม่ได้ง่ายเลยครับ เธอต้องเจอกับความสูญเสียตั้งแต่เนิ่นๆเลย การจากไปของคุณแม่เนี่ยก็หล่อหลอมให้เธอเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นมาก แต่มันก็เหมือนกับว่ายิ่งมีอุปสรรคมากเท่าไหร่ ความกระหายในความรู้ของเธอก็ยิ่งเพิ่มขึ้นเท่านั้น เธอเรียนจบด้วยคะแนนสูงสุดของรุ่นเลยนะครับ แต่แล้วก็ต้องมาเจอกับกำแพงอีกครั้ง เมื่อมหาลัยของรัฐในตอนนั้นน่ะไม่เปิดรับผู้หญิง แล้วเธอยอมแพ้ไหมครับ ไม่เลยครับ เธอเข้าร่วมสิ่งที่เรียกว่ามหาวิทยาลัยลอย ซึ่งมันเป็นเหมือนเครือข่ายการศึกษาใต้ดินนะครับ ที่กล้าจะท้าทายกฎเกณฑ์ของผู้ปกครองในยุคนั้นเลย คือในยุคนั้นนะครับ เส้นทางของผู้หญิงมันถูกจำกัดเอาไว้มากๆเลย การจะฝันให้ไปถึงการศึกษาระดับสูงสุดเนี่ย มันแทบจะเป็นเรื่องเพ้อฝันเลย แต่สำหรับมาเรียแล้วเนี่ยนะครับคำว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยไม่มีอยู่จริง อุปสรรคมีไว้ให้เราหาทางข้ามมันไป และเส้นทางนั้นแหละครับกำลังจะพาเธอออกจากวอร์ซอ มุ่งหน้าสู่ปารีส เราจะเห็นความแตกต่างได้ชัดเจนมาก ๆ เลยนะครับ ฝั่งหนึ่งคือวอร์ซอ ที่ซึ่งประตูแห่งโอกาสมันถูกปิดกั้นไว้ด้วยข้อจำกัดทางเพศและการเมือง แต่อีกฝั่งหนึ่งคือปารีสครับ ที่มหาวิทยาลัยซอร์บอนเนี่ยเปิดประตูต้อนรับทุกคนเลย ขอแค่มีความสามารถ มันเป็นเหมือนแสงสว่างที่สาดส่องเข้ามาในชีวิตของเธอเลยนะครับ เป็นศูนย์กลางของโลกวิทยาศาสตร์ที่กำลังเบ่งบานถึงขีดสุดในตอนนั้นเลย เลข 6 เลขนี้มีความหมายนะครับ มันไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดาธรรมดา แต่หมายถึง 6 ปีเต็มๆ แห่งการรอคอยและการเสียสละ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ เธอทำงานเป็นครูพี่เลี้ยงแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลย เพื่อที่จะเก็บเงินส่งให้พี่สาวได้ไปเรียนแพทย์ที่ปารีสก่อน โดยมีแค่คำสัญญาใจกันว่า วันหนึ่งพี่สาวจะส่งเสียเธอกลับบ้าง โอ้โห นี่คือความมุ่งมั่นที่น่าทึ่งมาก แล้วก็เป็นความเชื่อใจในสายสัมพันธ์ของพี่น้องที่มันลึกซึ้งจริง ๆ ครับ และแล้วนะครับวันที่รอคอยก็มาถึง ในที่สุดมาเรียก็ได้เดินทางสู่ปารีส เมืองแห่งแสงสว่าง ที่ซึ่งโชคชะตากำลังจะนำพาเธอไปสู่บทใหม่ของชีวิต บทที่ความรักและความหลงใหลในวิทยาศาสตร์เนี่ยจะมาบรรจบกันอย่างลงตัวที่สุดเลยครับ การเจอกันของมารีกับปีแอร์กูรีนะครับมันไม่ใช่เรื่องบังเอิญเลย แต่เหมือนกับว่าจักรวาลได้จัดวางมาแล้ว ให้สองสติปัญญาที่ยิ่งใหญ่เนี่ยได้มาเจอกัน คือเขาไม่ได้ตกหลุมรักกันผ่านบทกวีนะครับ แต่ผ่านสมการฟิสิกส์แล้วก็เคมี การพูดคุยของพวกเขามันกลายเป็นเหมือนห้องทดลองทางความคิด และนั่นแหละครับ คือจุดเริ่มต้นของคู่หูทางวิทยาศาสตร์ที่ทรงพลังที่สุดคู่หนึ่งในประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ นี่คือคำพูดจากจดหมายที่ปีแอร์เขียนถึงมารีนะครับ เขาเขียนว่ามันคงจะเป็นสิ่งที่สวยงาม ที่จะใช้ชีวิตร่วมกัน โดยมีฝันของเรานำทาง ความฝันทางวิทยาศาสตร์ของเรา โห คำพูดนี้มันบอกทุกอย่างเลยนะครับ นี่มันไม่ใช่แค่เรื่องความรักแล้ว แต่มันคือการได้ค้นพบจิตวิญญาณคู่แท้ที่มีความฝันเดียวกัน แล้วก็ไม่ใช่ความฝันเพื่อตัวเองด้วยนะครับ แต่เป็นความฝันเพื่อความก้าวหน้าของมนุษยชาติ แล้วนี่แหละครับ คือเส้นทางสู่การค้นพบครั้งประวัติศาสตร์ คือทุกอย่างมันเริ่มต้นจากความสงสัยเล็กๆ ต่อรังสีปริศนาที่องรีเบคเคเรลเขาค้นพบเอาไว้ ทั้งสองคนก็เลยตั้งสมมติฐานที่มันท้าทายความเชื่อเดิมๆมากๆเลยครับ ว่าพลังงานนี้เนี่ยอาจจะมาจากข้างในตัวอะตอมเอง จากนั้นก็เริ่มการทดสอบแบบไม่ลดละเลยทำตัวเหมือนนักสืบที่กำลังตามหาเบาะแส จนกระทั่งไปเจอเรื่องที่มันผิดปกติเข้า คือแร่ที่ชื่อว่าพิชเบลนเนี่ยมันแผ่รังสีออกมารุนแรงกว่าที่มันควรจะเป็น แสดงว่ามันต้องมีอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ข้างใน และภารกิจในการตามหาสิ่งนั้นก็ได้เริ่มต้นขึ้นแล้วครับ ห้องทดลองของพวกเขาเนี่ยนะครับ ไม่ใช่ตึกที่หรูหราอะไรเลยนะ แต่มันเป็นแค่โรงเก็บของเก่าๆ ที่อากาศก็หนาวเย็น แต่ในสถานที่ที่ดูไม่น่าจะสร้างประวัติศาสตร์อะไรได้เนี่ยแหละครับ ทั้งสองคนได้ทุ่มเททุกอย่างที่พวกเขามีให้กับงานที่จะเข้ามาเปลี่ยนโฉมหน้าของวงการวิทยาศาสตร์ แล้วก็เปลี่ยนความเข้าใจของเราที่มีต่อจักรวาลไปตลอดกาล และแล้วหลังจากทำงานอย่างหนักมาตลอดนะครับ ความพยายามของพวกเขาก็สำเร็จผลครับ พวกเขาค้นพบธาตุใหม่ชนิดแรก และมารีก็ได้ตั้งชื่อให้กับมันว่าโพโลเนียมครับ ซึ่งชื่อนี้เนี่ยมันเป็นการประกาศให้โลกรู้ไม่ใช่แค่เรื่องการค้นพบทางวิทยาศาสตร์นะ แต่มันยังเป็นการแสดงความรักและก็ส่งกำลังใจไปให้โปแลนด์บ้านเกิดของเธอที่เธอยังคงนึกถึงอยู่เสมอนั่นเองครับแต่เรื่องมันยังไม่จบแค่นั้นนะครับ เพราะว่าแค่ไม่กี่เดือนต่อมา พวกเขาก็เจออีกตัวหนึ่ง เป็นธาตุชนิดที่ 2 ที่ทรงพลังมากกว่าเดิมหลายเท่าเลย แถมยังส่องสว่างเรืองรองในความมืดได้ด้วย พวกเขาเลยตั้งชื่อมันว่าเรเดียม ซึ่งมาจากคำภาษาละตินที่แปลว่ารังสี ก็คือตั้งชื่อตามคุณสมบัติที่น่าอัศจรรย์ของมันนั่นแหละครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่างานนี้มันหนักหนาสาหัสขนาดไหน อยากให้ลองนึกภาพแร่พิชเบลนที่กองเกือบจะเท่าภูเขา น้ำหนักเกือบ 10 ตัน หรือว่า 10,000 กิโลกรัมนะครับ พวกเขาต้องเอาทั้งหมดนั้นน่ะมาบด มาเคี่ยว มาสกัด เพื่อให้ได้เกลือเรเดียมออกมาแค่ 1 กรัมเท่านั้นเองครับ 1 กรัม มันเป็นงานที่ต้องใช้ทั้งความอดทน แล้วก็พละกำลังที่เกินกว่าคนธรรมดาจะทำได้จริงๆครับ การค้นพบนี้เนี่ยนะครับ มันได้เปิดประตูไปสู่ยุคใหม่ของทั้งวิทยาศาสตร์ แล้วก็การแพทย์เลย มันคือของขวัญที่ล้ำค่ามากๆ แต่ในขณะเดียวกัน พลังที่มันยิ่งใหญ่ขนาดนี้ มันก็มาพร้อมกับคำถามสำคัญ แล้วก็อันตรายที่ในตอนนั้นน่ะยังไม่มีใครคาดคิดถึงเลยครับ
และนี่ก็คือจุดสิ้นสุดของเรื่องราวในบทแรกนะครับ แต่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของตำนานที่ชื่อว่ามารีกูรีเท่านั้นเอง ขอบคุณที่ร่วมเดินทางย้อนอดีตมาด้วยกันในวันนี้นะครับ แล้วกลับมาติดตามเรื่องราวของเธอ ทั้งความสำเร็จ ความท้าทาย และราคาที่เธอต้องจ่าย กันต่อในบทต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ